ผู้รักษาประตูหมายเลข1บุญจงทองสุข หมายเลข2นวพลตันตระเสนี และกัปตันทีมหมายเลข21ชัยยงขำเปี่ยมผู้จัดการทีม
สุวรรณ โอบามาโจเซฟฟลอเรน หมายเลข 28 เอเดสันดอนซา
วรจักรก้อนจันทร์ แก้วพรหม หมดเวลา
ก็ช่วงครึ่งแรกเนี่ยค่อนข้างวันนี้ เป็นเกมค่อนข้างอึดอัดนิดนึงเพราะว่าเราเสมอ 1-1 ไม่ได้อย่างเงี้ยทำให้ช่วง ประกอบกับวันนี้เราได้เร็วด้วยนะครับจากแฟรงค์ทำให้ โอกาสในการเล่นเกมรุกก็ดีขึ้นนะครับในช่วง ครึ่งหลังเนี่ยเรามีโอกาสค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ในแดนสุดท้ายเนี่ยคง ส่งบอลผิดพลาดไปนิดนึงนะครับก็คงจะต้องแก้ไขในเรื่องของเกมรุกให้หลากหลายมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับพอเริ่มต้นในเลขที่2ในเรื่องของถ้วยนี้นะครับก็คิดว่า ยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะนะฮะโดยเฉพาะข้างหน้าการเคลื่อนไหวของคนของศูนย์หน้าเรายังค่อนข้างยังทำไม่ดีนะครับ ก็คงพอใจสำหรับงานนี้ที่เข้าไปในรอบ8ทีมได้ครับผม
ก็โอเคนะเราแน่นอนฟุตบอลคือการวางแผนนะในเรื่องตัวผู้เล่นเราสู้ไม่ได้ทุกกรณีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ทั้งแท็กติกหรือเทคนิคของเด็กนะฮะ ความเป็นเจ้าภาพนะจากแมตช์แรกเราไปยันเสมอได้ก็โอเคระดับหนึ่งแต่แมตช์นี้ผมรู้แน่นอนว่าศึกหนักแน่นอนนะก็พยายามเอาเท่าที่เราทำได้นะครับเด็กเล่นได้ระดับนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์ BA เขาสุดยอดจริงๆนะในเรื่อง ความแข็งแกร่งความแรงร่างกายนักเตะแต่ละตนแต่ละแดนแต่ละคนนะฮะเขามีประสิทธิภาพมากนะครับผมฝากแฟนบอลเชียงใหม่ FC ว่าไม่ต้องห่วงนะฮะทีมนี้ จะช่วยกันแล้วก็ไม่ตกชั้นแน่นอนและอันดับจะต้องดีด้วย